ลงค่ะท่านี้จะรู้สึกตึงสะโพกมากรู้สึกไหมคะ
ค่ะได้ยืดสะโพก
ต่อมานะคะเปลี่ยนข้างค่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราเอาขาซ้ายทับเท่ากับเป็นสะโพกด้านซ้ายแล้วเอาเปลี่ยนเป็นขาขวาเท่ากับเรายืดสะโพกด้านขวานะคะ โอเคค่ะพี่ตั๊กยืดลำตัวอีกหนึ่งรอบนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายเหมือนได้ยืดเหยียด
ถูกต้องค่ะ
พอทำแล้วรู้สึกร่างกายผ่อนคลายเลย
ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านลองนำกลับไปทำดูนะคะเป็นท่าง่ายๆเตรียมความพร้อมร่างกายหลังจากตื่นนอนค่ะวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากกวางมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นการยืดเหยียดร่างกายตอนเช้านะคะทุกคนคือช่วงนี้เนี่ยเนยทำทุกวันเลยนะคะแบบว่าตอนแรกอะ ไม่เคยคิดที่จะทำแต่พอไปดูช่อง พี่ยิปโซกับพี่ยิปซีที่ไม่แน่ใจว่าคลิปนั้นน่ะเขาพูดเรื่องอะไรทุกคนแต่ว่าพี่ยิปโซบอกว่า เขาจะยืดเหยียดร่างกายให้ได้ทุกวันเฮ้ยพอเราฟังเราเลยรู้สึกว่า มันน่าจะดีนะเราก็ไปหาคลิปนู่นนี่นั่นพอเราดูท่ามันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแค่ตื่นเช้ามาวันละ5นาทีก็น่าลองทำดูเหมือนกันก็เลยแบบว่า ลองทำดูนะคะทุกคนก็ทำมาได้หลายวันแล้วนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันชีทเดย์ด้วยเพราะว่าในลดน้ำหนักอยู่ในควบคุมอาหารเนี่ยมาได้ประมาณ10วันแล้ววันนี้ก็เลยแบบให้รางวัลตัวเองเป็นวันชีทเดย์นะคะทุกคนเนยตอนนี้เนยกำลังพยายามมองกล้องตรงนี้อยู่ทุกคนจะได้ พยายามอยู่นะคะทุกคน <laughs> คือมันไม่ค่อยชินไม่ค่อยถนัดนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 4:48นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเนยยืดเหยียดร่างกายเสร็จแล้ววันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเนาะวันนี้ก็จะไปอาบน้ำเลยอาบน้ำเสร็จก็จะมา หนีบผมนิดหน่อยเพราะว่าหัวฟูนะคะเดี๋ยววันนี้เนยจะพาทุกคนไปตลาดนะคะทุกคนโอ้แมวแมวแมวหนูแมวหนู จะพาทุกคนไปตลาดแถวบ้านนะคะทุกคนเป็นตลาดนัดแบบทั่วไปธรรมดาเลยแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์มันก็จะมีตลาดที่แบบว่าก็มีเสื้อผงเสื้อผ้านะคะทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะได้พาทุกคนไปดูเสื้อผ้าไหมเพราะวันนี้เนี่ยเนยเน้นของกินนะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันชีทเดย์ ก็คือเนยมีแผนแล้วว่าเนยจะกินอะไรนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแบบได้ซื้อครบไหมอะไรยังไงนะคะทุกคนบอกว่าไม่ค่อยได้กินของหวานมาเป็นแบบ10วันแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุมอาหารอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ ถ่ายมุมนี้ก็คือไม่มีแสงเลยนะทุกคนตอนนี้กำลังจะหนีบผมคือไปอาบน้ำตั้งแต่เกือบตี 5นะคะทุกคนอาบน้ำนู่นนี่นั่นใช้เวลาเกือบชั่วโมงนึงไม่ใช่อะไรนะคือแบบตอนอาบน้ำอ่ะ ไอเดียงานมันมาใช่ปะแล้วดูบ้านติดถนนเสียงรถ ไอเดียงานอ่ะมันมาใช่ปะทุกคนคราวเนี้ย ก็นั่งจด ตอนอาบน้ำนี่คือไอเดียงานต่างๆคือพุ่งกระฉูดมากๆนะคะ ก็เลยแบบเสียเวลาตรงนั้นไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเนยหนีบผมเสร็จแล้วอะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปตลาดกันนะคะเป็นตลาดแบบต่างจังหวัดแบบใน เป็นตลาดแบบ ไม่ได้ใหญ่มากแต่เป็นตลาดนัดแถวบ้านนะจ๊ะทุกคน คือตอนนี้หิวเริ่มหิวแล้วมีอาการแบบหิวคงหิวข้าวแล้วนะคะเพราะว่า เอาของเก่าเมื่อวานออกแล้วนะคะตอนนี้คือท้องแบบว่างพร้อมรับ ของใหม่มากๆแล้ววันนี้ก็คือชีทเดย์ไงก็คือแบบจัดเต็ม เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบจะได้ของครบไหมแต่แต่ละอย่างที่อยากกินคือตลาดที่บ้านอะมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนเนาะ วันนี้ก็คือใส่เสื้อแบบ BBRI GHTVC ก็คือ by VC นะคะเป็นเสื้อที่แบบ เป็นแฟนคลับด้วยกันนี่แหละเขาทำแจกแล้วเราก็ได้อะไรเงี้ยทุกคนโชคดีมาก <laughs> วันนี้ก็คือใส่เลยไม่ใช่คือแบบเป็นคนใส่เสื้อซ้ำอยู่แล้วก็หยิบอะไรได้ก็หยิบมาแต่เห็นตัวนี้เอ้ย วันนี้ถ่ายคลิปพอดีก็ใส่เสื้อมาเลยละกันอะไรอย่างงี้ ให้เขารู้ไปเลยว่าเราเป็นแฟนคลับใครเนาะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเนยขอไป ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะไปตลาดกันเนาะ
รับเงินแล้ว
ไหนดีครับ
โตเกียวมีใส่อะไรบ้างคะลุง
อันนี้ซอสพริกพริกเผาซอสมะเขือเทศนี่ไส้หวานครับ
เอาหวานหนึ่งอันไหนมันเค็มจ้ะ
อันนี้มันเขาจะบอกว่าเค็มหมดครับ
เนี่ยเอาพริกก็ได้อันนึงแล้วก็ขนมเบื้องอันนึงค่ะ
อันนี้หนึ่ง
ใช่อย่างละอันค่ะหวานอันนึงอันนี้อันนึง
หนูนมเบื้องเอาหวานนะ หวานนะเอาหวานเนื้อเอารวม
เอารวมก็ได้จ้ะ
170ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนได้ของมา เยอะมาก ของกินเยอะมาก เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างทุกคนวางของก่อนแป๊บ ตอนนี้คืออยู่ในครัว ได้ผ้ามาผ้าสีขาว เอามาไว้แบบถ่าย TikTok ได้กระเพาะปลามาค่ะ หามุมกล้องใหม่ก่อนมันมืด นี่ค่ะทุกคนเนยได้ทาโกยากิมานะคะ ได้ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะ แอบเสียใจนะ เพราะว่าอยากกินข้าวมันไก่นะคะทุกคนแต่ว่าร้านเขาไม่มาขายเนาะ แล้วก็ขนมโตเกียว2อัน แล้วก็ขนมเบื้อง ถามว่าจะกินหมดไหม เชื่อว่าอาจจะไม่หมด <laughs> นะคะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวมาแบ่งข้าวก่อน เพราะว่าจะได้เหลือกระเพาะไปกินอย่างอื่นด้วยเนาะ ทุกคนอยากบอกว่าพูดมาเกือบ3นาทีลืมกดถ่าย เมื่อกี้คือแบ่งข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวใส่จานนะคะ เพราะว่ากลัวกินไม่หมดเนาะ เพราะว่าได้เยอะมาก อยากบอกว่าอันนี้เป็นข้าวมันไก่ เอ้ย ข้าวมันไก่ <laughs> ข้าวกะเพราไก่นะคะทุกคน ร้านป้าแดงที่อยู่แถวบ้าน ร้านนี้คือเด็ดมาก ป้าแดงทำข้าวกะเพราไก่อร่อยนะคะ แล้วอยากจะบอกว่ากะเพราไก่กล่องเนี้ย อันนี้คือแบ่งกินได้2รอบเลยนะทุกคน แล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะ ตอนนี้คือแบบว่ากะเพราไก่ไข่ดาวต่างจังหวัดอะราคา 45 บาทแล้วนะ คือราคาแรงอยู่เด้อ ของก็คือของขึ้นเอาขึ้นเอา ราคาของก็คือแพงขึ้นแพงขึ้นนะคะ ต่างจังหวัด 45 บาทแล้วนะ ถ้าเกิดใส่ไข่ดาวด้วยอะ แล้วคือแบ่งข้าวเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเนยจะไปกินหน้าบ้านนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินข้าวไปแล้วก็ดูซีรีส์ไปแล้วนะคะ เพราะว่าแบบอยากตั้งใจกินอะ ถ้าเกิดดูไปกินไปแล้วเราจะกินเยอะก็เลยแบบเลิกนะคะทุกคน แล้วก็แบบพอกินไปพอไปกินนั่งกินหน้าบ้านก็ได้คุยกับคนในบ้านด้วยอะไรเงี้ยดีมาก ไปกินข้าวกัน อะ อยากบอกว่า กะเพราไก่ ที่แบ่งไปก็คือไม่อิ่มนะจ๊ะทุกคน อันนี้เขาให้ช้อนมาไหม ช้อนเปื้อนหรือเปล่าเนาะ เนยก็จะมากินอันเนี้ย คือตอนเนี้ยเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะต้องไปทำงาน อันนี้คือแมวข้างบ้านค่ะ ที่แอบย่องเข้ามานะทุกคน เสือ น้องแอบย่องเข้ามา เพราะว่าแมวที่บ้านตอนนี้คือน้องคือสองตัวตัวแสบก็คือไปแอบไปเที่ยวนะคะทุกคน เสือก็เลยแอบย่องเข้ามาได้ ใช่ไหมเสือ เสือเอ้ย เสือมานี่เร็ว รสชาติของความสุข คือตอนนี้ร่างกายแบบ หลั่งสารความสุขมาเต็ม เพราะว่าวันนี้เป็นวันชีทเดย์นะคะทุกคน บ้านเนยก็จะแบบ สีเขียวเยอะมาก เพราะว่าป้าชอบสีเขียว เสือไม่เอา เสือ ทุกคนก็จะเห็นเนยแบบว่าพูดภาษาโคราชกับย่านะคะ โคราชแท้ โคราชแท้ก็คือต้องพูดแบบนี้เด้อ คือคนโคราชอะไม่ได้พูดอีสานนะคะทุกคน มันจะพูดแบบเนี้ย บอกินข้าวเด้งอะไรเงี้ย นี่นะคะ จุกจุก ฟิน คือ คงไม่ได้กินหมดในเช้านี้ทุกคน อันนี้คือกิน มีเวลาให้ตัวเองจนถึงบ่ายสอง ชีทเดย์ แล้วตอนเย็นก็คือกลับไปคุมอาหารเหมือนเดิม คือเนยมีชีทเดย์ให้ตัวเองอะอาทิตย์ละวันนะคะทุกคน อันนี้คือโตเกียวแต่ว่าไม่รู้ไส้อะไร อ๋อ น่าจะเป็นไส้หวาน เพราะว่ามีครีมนะจ๊ะ ฟินมาก ตอนแรกๆก็ มีความสุขหลังๆก็เริ่มเลี่ยน เสือก็คือสำรวจ แบบไม่หยุดเลยทุกคน เสือมานี่มา เสือเอ้ย เสือ เงี้ยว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 เมียวเมียว ที่ทุกคนเห็นเนย นั่งยองๆถ่ายเพราะว่าแสงฝั่งเนี้ยดีที่สุดละ มุมเนี้ย ใช่ โอ้โห ร้องด้วย ครับ หนูทำอะไรครับ หนูทำอะไร หนูทำอะไร หนูสำรวจบ้านเหรอ เสือ หนูสำรวจบ้านนะครับ คือโซฟารกมากทุกคนมองข้ามไปนะ โซฟารกรกมากๆ ก่อนไปทำงานนะทุกคน แล้วคือเพิ่งกินข้าวเสร็จใช่ปะ ก็ต้องกินยาที่หมอสั่งนะคะ เพราะว่าเนยเป็นไทรอยด์เนาะทุกคน หลังกลืนแรกก็ยังต้องกินยาอยู่จนกว่าแบบว่าเราไปหาหมออีกครั้ง แล้วผลเลือดออกมาดีไม่ดียังไงเนี่ย จะได้กินยาต่อหรือไม่ได้กินยาต่อเนี่ย ก็ต้องรอดูกันเนาะ คือหมอนัดเดือนมิถุนาก็อาจจะมี vlog นะทุกคนเนยจะพยายามถ่าย vlog ให้ได้นะคะ 2 เม็ดนะ เป็นยาแบบไทรอยด์ แล้วก็ยาแก้ใจสั่น เมื่อกี้คือเพิ่งถ่าย story IG เสร็จไปนะคะ ก็คือ IG ที่เอาไว้ขายของนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ ก็คือ IG Nuvi Official นะคะ ส่วน ต่อมาหลังกินข้าวเช้าเสร็จก็จะกินเป็นกูต้าซิโรทิปแล้วก็อะโมนิซิงนะคะ 3 ตัวนี้เลยคือเนยกินอย่างละเม็ดนะคะ เป็นอาหารเสริม ที่อย่างตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวกายขาวใสนะคะ ทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่แบบทำให้ผิวขาวใสผิวกระจ่างใสออกแดดและออร่าสู้แดดมากๆ ทุกคน ตัวนี้คือกินมาแบบ 4-5 ปีแล้วนะ คือกินคู่กันไปเลย ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นอะโมนิซิงนะคะ ทุกคนจะช่วยเรื่องลดผมร่วงนะคะ แล้วก็ลดสิวนะคะ ทุกคน กินอย่างละเม็ดนะจ๊ะ นี่เลย คือกระปุกละ 290 บาทนะ ถ้าเกิดใครที่อยากซื้อนะคะ อยากลองอะไรเงี้ย ก็คือสามารถแบบว่า เข้าไปสั่งซื้อได้เลยที่ Nuvi Official หรือว่า Line Shopping แล้วก็ Shopee นะคะ ทุกคน ขอ tie-in นิดนึงละกันนะคะ ทุกคน tie-in เบาๆ นี่เลย จัดไป 3 เม็ด หรือว่าแบบใครอยากจะเข้าไปดูว่าน้องดียังไงแบบละเอียดละเอียดก็คืออย่างที่บอกว่า IG Nuvi Official หรือไม่ก็ YouTube Nuvi Official นะคะทุกคนคือมีให้ทุกคนแบบเข้าไปส่องเข้าไปดูกันทุกช่องทางเลยนะคะ อันนี้คือแบบ กำลังพยายามแบบมองกล้องให้มันแบบได้ ขอบอกอย่างสุดท้ายคือ ถ้าเกิดซื้อยกเซตนี้นะคะ ทุกคน 780 บาท เนยจะส่งให้ฟรีไปเลยนะ ปกติเนี่ย 3 กระปุก 870 บาทนะคะ ทุกคน เพราะว่ากระปุกละ 290 บาทเนาะ นี่เลย แคปรูปแล้วก็ทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเนยจะทิ้งไลน์ต่างๆ หรือว่าลิงก์ต่างๆ ไว้ให้ใต้ description นะคะ ไปทำงานกันดีกว่าทุกคน กินอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่นะทุกคนเนยทำตารางงานเดือน พฤษภาเสร็จแล้วนะคะ ที่นั่งทำเมื่อเช้านะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะตรงไหม คือก็เขียนไว้ทั้งใน สมุดแล้วก็ในโทรศัพท์นะ แต่ว่าพอมาติดไว้แบบเนี้ย มันจะได้แบบเห็นทุกวันนะ คือตารางพวกเนี้ยเป็นตารางที่เอาไว้ ดูว่าต้องลงคลิปอะไรวันไหน อย่างอันเนี้ยเป็นตาราง YouTube ที่เนยจะต้องลงก็คือNuvi Official กับ nhamnoey PK เนี่ยก็คือต้องลงทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะ ส่วน TikTok เนี่ยจะลงให้ได้ทุก วันนะคะทุกคน เพราะว่า ปีนี้ตั้งใจจะลุยเพื่อที่จะสร้างตัวตนนะคะ ก็เลยจะแน่นๆหน่อยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เนยก็ ครึ่งวันเลยนะที่อยู่กับเนยนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยงานแน่นมากต้องถ่ายคลิป TikTok นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวต้องไปกินข้าวแล้วก็มีงานที่ต้องเคลียร์อีกเยอะเลยดังนั้นเนี่ยเนยก็เลยจะขอปิดคลิป One Day Vlog ของเนยไว้แค่นี้นะคะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดแบบว่าคลิปใหม่ๆนะคะเนยเนี่ยจะพยายามลงให้ได้ทุกอาทิตย์นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามคือเนยมีแผนไว้แล้ววางแผนไว้แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือฝากเอ็นดูช่อง nhamnoey PK ด้วยนะคะทุกคนเนยจะแบบตั้งใจทำให้เต็มที่และให้ดีที่สุดแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอันนี้มันเป็นแค่ เหมือนจุดเริ่มต้นที่เนยแบบว่าเริ่มยกมือถือขึ้นมาถ่ายอาจจะแบบมีผิดพลาดอะไรบ้างอาจจะแบบไม่กล้าพูดบ้างหรือ dead air บ้างนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนเนยก็จะพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆเนาะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีฝากเป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะก็ฝากนั่นแหละไลค์ Subscribe กระดิ่งนะคะ วันนี้เนยก็ไปแล้วบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่มาดูนะคะ